สวัสดีครับ
โฟร์วินวันนี้เราเจอกับ
มาลัยทองครับ
ไม่เคยชก
ไม่เคย
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสาม
ใหญ่ขึ้นไหม คุมกี่โลได้
สี่โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เราก็ซ้อมอยู่กับพ่อนะ
ครับ
กี่วันรอบนี้
ก็เกือบเดือนครับ
เราก็หายไปกี่เดือนได้
หายสองสามเดือนครับ
หายไปสองสามเดือนตอนนี้ร่างกายกลับมาคงที่นะ
ครับ
ชกมวยมารวม
หกสิบเจ็ดสิบ
ๆหกสิบกว่าครั้งนะสามสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ก็ชนะชนะแล้วก็แพ้ครับ
แพ้นะล่าสุดแพ้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
แพ้ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามแต่วันนี้ร้อยสิบห้านะว่าเช้ามาเกินนะจุดสอง
ครับ ครับ
เราก็ประเภทฝีมือนะ
ครับ
คู่ต่อสู้เราเห็นคลิปเขาไหม
ก็ดูครับ
เป็นไงเขาประเภท
ก็ฝีมือมีเข่าครับ
เก่านะเราเช้าเราถ่ายรูปใครยาวกว่า
ก็สูสีครับ
จุดสี่นะอ้าวลูกหลานจากจังหวัด
ปทุมครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับ
สิ่งเมือง
วันนี้เจอใครครับ
โควินครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
มาเมื่อเช้าเท่าไหร่ละ
จุดห้า
จุดห้านะซ้อมอยู่ที่
ค่ายนุสิมเมืองครับ
ที่คลองอะไร
คลองสี่ครับ
คลองสี่ซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
เราเราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับผม
โฟร์วินก็น่าจะฝีมือนะถ่ายรูปยังเมื่อเช้า
ใช่ครับ
ใครยาวอ่ะ
ก็เท่าๆกัน
เท่าๆกันเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าปีครับ
ชกมารวมๆหกสิบกว่าครั้งสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
หกสิบกว่าครั้งครับ ก็ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองไปหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับร้อยสามร้อยสิบสี่
วันนี้ก็ขึ้นมาหน่อยนะ
ครับผม
ครั้งแรกไว้ร้อยสิบห้าเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะไม่มีปัญหาไหมใหญ่ไหมหรือพอดี
ก็พอดีครับน้ำหนักมันขึ้น
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับผม